ช้างช้างช้างน้องเอ๋ยช้างหรือเปล่า
พายุ เด็กที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านการเซฟ
ขอบอลขึ้นหน่อยครับ
พายุกลับบ้านกัน
เขา เซฟได้ทุกอย่างปกป้องได้ทุกคน ระหว่างภัยที่ใครไม่รู้แต่ เขารู้ และไม่ว่าคนที่เขารักตกอยู่ในสถานการณ์ไหน เขาดูแลได้เสมอ
คุณตาครับ
แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด
พ่อเป็นอะไรครับ
วันที่เขา จะไม่สามารถเซฟใครได้อีก
ตาครับดื่มน้ำครับ
พ่อคะ หนูจะดูแลพ่อเองนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ
ต่อไปนี้ผมจะดูแลคุณตาเองครับ
หากผู้สูงอายุล้ม คุณภาพชีวิตจะลดลง ถ้าขาดการดูแลที่ดี มีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง50%ภายใน 1 ปี ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุเพิ่มเติมได้ที่ ลิงก์อินโฟกราฟิกเรื่องล้ม หรือสแกน QR Code จากคลิปนี้ได้เลย